เซิร์ฟแข่งของเกม Town Star กำลังจะกลับมาอีกครั้ง ซึ่งจะมี reward pool ให้ผู้เล่นสูงถึง2,500,000 บาทต่ออาทิตย์เลยทีเดียว เกมนี้สายฟรีแบบไม่ต้องซื้อ NFT ก็เล่นได้นะ รายละเอียดจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูกันในคลิปนี้เลย สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนอยู่กับเพจในช่อง paintturb นะครับ ก่อนไปดูคลิปกันเพจรบกวนเพื่อนๆกดไลค์และกด Subscribe ช่อง paintturb เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ก็เอาจริงนะครับช่วง 1-2 สัปดาห์นี้เนี่ยเกม Town Star เนี่ยก็มีอัปเดตอะไรมาหลาย ๆ อย่างเลยนะ อย่างก่อนที่จะประกาศว่าเซิร์ฟแข่งจะกลับมาเนี่ยก็มีอันนี้อัปเดตนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอันนี้ก่อนนะครับก็คือ Town Star เขาปรับโมเดลการ earn ใหม่นิดนึงนะครับก็คือปกติแล้วเนี่ยภารกิจต่อวันน่ะมันจำเป็นจะต้องทำให้ครบ 1,000 ดาวใช่ไหมครับแต่ตอนนี้เขาจะเป็น Dynamic Star Challenge นะครับก็คือเอาง่ายๆแหละมันก็จะได้เหรียญ TOWN ต่อวันเนี่ยได้มายากขึ้นนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าสำหรับคนที่มี NFT ที่สามารถวางในเกม Town Star แล้วทำภารกิจต่อวันสำเร็จก็จะได้รางวัลเป็นเหรียญ TOWN ออกมานะครับก็คือเมื่อก่อนเนี่ยทำแค่วันละ 1,000 ดาวนะ ตรงนี้ก็สามารถรับเหรียญ TOWN ต่อวันได้แล้ว แต่ตอนนี้เขาจะปรับเปลี่ยนใหม่นะครับแบบประมาณว่าวันแรกที่เราทำเนี่ยความยากจะแค่ให้ได้เพียง 500 ดาวต่อวันนะครับแล้วก็วันต่อไปเนี่ยจะต้องเพิ่มอีก 250 ดวงนะจะเป็น 750 ดาว แล้วก็วันที่3เนี่ยก็ต้องทำเป็น 1,000 ดาวเลยนะครับก็คือแบบมันจะยากขึ้นเรื่อยๆ จนวันสุดท้ายเนี่ยของเดือนนะก็อย่างเช่นวันที่ 31 เนาะดาวต่อวันที่เราจะต้องทำเนี่ยก็สูงถึง 8,000 เลย คือเมื่อก่อนมันก็แค่วันละพันใช่ไหมวันนี้ก็ 1,000 วันที่ 2 ก็ 1,000 วันที่ 3 ก็ 1,000 แต่ตอนนี้เขาก็จะปรับใหม่เนาะเหมือนกับแบบก็จะทำให้เหรียญ TOWN เนี่ยหายากมากขึ้น แบบจะไม่เฟ้อเหมือนตอนนี้นะเพราะว่าตอนนี้เหรียญ TOWN เนี่ยราคามันก็ลงยับยับเลยอ่ะอันนี้ก็จะเป็นส่วนของที่เราจำเป็นต้องมี NFT นะครับก็คือต้องซื้อ NFT มาแหละแล้วก็วางในเกม Town Star ทำภารกิจให้ครบ แล้วก็จะสามารถ earn เหรียญ TOWN ได้นะครับตอนนี้เขาก็มีผลบังคับใช้แล้วนะก็คือเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมนะครับวันนี้ที่เพจอัดก็วันที่ 4 แล้ว ก็เดือนนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้าหากใครเป็นสายฟรีนะฮะก็มีข่าวนี้แหละครับที่จะเป็นข่าวสำคัญของคลิปนี้ที่เพจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะก็คือว่าเกม Town Star เนี่ยที่เป็นเกมปลูกผักใช่ไหมคือเกมนี้มันฟรีนะก็คือทุกๆคนเนี่ยสามารถเข้ามาเล่นได้นะตอนนี้ยังไม่ต้องจ่ายเงินหรือจ่ายตังอะไรเข้ามาเล่นนะซีซั่นแรกเนี่ยเป็นการเล่นแบบฟรีนะครับแล้วคือเมื่อก่อนเนี่ยเกม Town Star เขาก็จะมี weekly competition นะก็คือการแข่งขันรายสัปดาห์ถ้าหากสัปดาห์นั้นเราชนะเราก็จะได้รางวัลเป็นเหรียญกาล่าอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าเขาเนี่ยเอาการแข่งขันเนี้ยออกไปนานพอสมควรเลยนะครับก็น่าจะหลักเดือนแล้วนะเดือน 2 เดือนกว่าๆแล้วอะก็อย่างตัวเพนเนี่ยไม่ใช่สายแข่งเนาะเพนก็จะเป็นสายที่แบบเอา NFT ไปวางแล้วก็ทำภารกิจต่อวันให้สำเร็จแล้วก็ได้เหรียญ TOWN ต่อวันอะไรประมาณนี้ แต่ว่าอันนี้สำคัญมากเลยสำหรับสายฟรีนะ แต่ว่าต้องเล่นเก่งด้วยนะ อันนี้นะครับการแข่งขันรายสัปดาห์เนี่ยกำลังจะกลับมาแล้ว แล้วเงินรางวัลเนี่ยต่ออาทิตย์นะครับกาล่าเขาแจกมากถึง 2.5 ล้านบาทเลยนะ คือที่1เนี่ยได้มูลค่ารวมๆเกือบ 50,000 บาทเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารายละเอียดเนี่ยเป็นยังไงบ้างอ่ะเขาก็บอกนะว่า Competition Server เนี่ยมันจะเป็นที่ต้องถูกปิดออฟไลน์ไปสักระยะหนึ่งก็เพื่อที่ทางกาล่าเนี่ยเขาจะปรับเปลี่ยนนู่นนี่อะไรงี้ใช่ไหมให้แบบเซิร์ฟเวอร์เสถียรขึ้น มีบั๊กน้อยลงทำให้คนโกงลดลงอะไรประมาณนี้เนาะแล้วเขาก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยได้เวลาที่จะนำเซิร์ฟเวอร์ Competition เนี่ยเซิร์ฟเวอร์แข่งขันเนี่ยกลับมาแล้ว แล้วก็นะ more winner more reward ด้วยนะครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเพนให้ดูตารางนี้นะครับ ก็คือผู้เล่นอันดับ 1 จนถึงลำดับที่ 1,000 นะครับก็จะได้ reward ทั้งหมดเลยคือเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะให้แค่ 400 คนแรกนะครับแต่ว่าตอนนี้เขาขยายไปถึง 1,000 คนแรกแล้ว ว่าถ้าใครเนี่ยชนะภายใน week นั้นนะอันดับ 1 ถึงอันดับ 1,000 เนี่ยก็จะได้มูลค่าตามตารางนี้เลยอ่ะทุกคนมาดูตามเพนคร่าวๆนะครับก็คือผู้เล่นคนที่1เนี่ยที่มีคะแนนสูงสุดนะก็จะได้มูลค่าเหรียญกาล่าเนี่ยตีเป็นเงิน USD นะครับก็คือ 1,500 USD เลยนะ หรือประมาณ 50,000 บาทเลยทีเดียว ก็คือแค่ 1 อาทิตย์อะถ้าได้ที่ 1 เนี่ยก็ได้ 50,000 บาทฟรีๆไปแล้วนะ แต่ก็ต้องเล่นเก่งพอสมควรเลยนะ ส่วนอันดับที่ 801 จนถึง 1,000 นะครับก็จะได้คนละ 20 ดอลลาร์นะก็ประมาณ 6-700 บาทอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอาทิตย์หนึ่งได้เงินเพิ่มมา 700 นี้ก็อาจจะคุ้มอยู่นะใครสายแข่งนะครับเล่นเกมเก่งๆเนี่ยก็น่าลองดูนะ แต่เพนเนี่ยเล่นเกมอะไรกับเขาไม่เก่งสักทีนะนี่นะครับเขาก็บอกว่า bigger reward pool ด้วยก็คือว่าตอนแรกมันมี 400 นะ ตอนนี้ก็คือเพิ่มไปถึง 1,000 คนแล้วนะครับ ซึ่ง competition server เนี่ยเขาบอกว่าจะกลับมาออนไลน์เนี่ยได้ภายในระยะเวลาอันใกล้นี้แล้วนะครับ ก็ภายในเดือนนี้แหละเนาะคือเซิร์ฟสายแข่งเนี่ยมันก็หายไปนานมากๆเลยนะ ตอนนี้ก็มีแค่เซิร์ฟ play to earn ใช่ไหมก็แบบมันก็ดูเงียบเหงาไปพอสมควรเลยนะ พอเซิร์ฟแข่งมันไม่มีเนี่ยอย่างใน Discord Town Star เมื่อก่อนเห็นว่าเขาคุยกันเยอะกว่านี้นะ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยคุยกันแล้วนะครับเพราะว่าเซิร์ฟแข่งมันก็ไม่มีไงเออนี่กลับมากระแสก็ต้องกลับมาแล้ว มันต้องแบบเร้าใจอะไรงี้นิดนึงใช่ไหมก็นี่นะครับ continue play to earn early access ก็คือตอนนี้ยังถือว่าเป็นซีซั่น1อยู่เนาะ แล้วตอนนี้ก็เรียกว่าเป็น early access ก็คือทุกๆคนเนี่ยสามารถเข้ามาเล่น Town Star ได้ฟรี แต่แบบในอนาคตนะ พอเขาปรับเปลี่ยนเป็นซีซั่น2แล้วเนี่ย เหมือนแบบอารมณ์เราต้องซื้อตั๋ว ต้องมีตั๋วเพื่อที่จะเข้าไปเล่นซีซั่น2ได้ แต่ตอนนี้เขาก็ขยายเวลานะซีซั่น1เนี่ยก็เล่นได้ฟรีทุกคน ก็มีเซิร์ฟเวอร์แข่งตามนี้กลับมาด้วย เพนว่าก็ดีนะ มันก็แบบเป็นแนวแบบค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปอยู่ประมาณนึง แบบว่าไม่ต้องหวือหวามาก เพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดใครดูราคาเหรียญ TOWN นะมันก็ลงพอสมควรใช่ไหมเพราะว่าในเกมอ่ะมันยังไม่มี utility อะไรที่แบบเด่นชัดชัดเจน อันนี้เพนว่าเขาเอาเซิร์ฟเวอร์แข่งเนี่ยกลับมาก่อนเนาะแล้วอนาคตอะพอซีซั่น2เปิดปุ๊บอาจจะมีไอเทมใหม่ๆ หรือว่าแบบอาจจะส่งของข้ามเมืองกันได้ ขายของให้เพื่อนได้อะไรเงี้ยระหว่างเมือง หรือว่าข้ามเกมอื่นๆอะไรเงี้ยก็ว่าไปใช่ไหมตอนนี้ utility เขาก็ยังไม่ออกเนาะแบบระบบเช่าอะไรอย่างนี้ก็เนี่ยถือว่าเป็นการเริ่มต้นอันดีเลยนะครับสำหรับเซิร์ฟแข่งซึ่งใครที่อยากไปแข่งเนี่ยก็สามารถเข้าเซิร์ฟแข่งไปแข่งได้นะครับเดี๋ยวยังไงรอเขาประกาศอีกทีนะว่าเซิร์ฟแข่งเนี่ยเริ่มได้เมื่อไหร่คือเซิร์ฟแข่งเนี่ยมันจะเป็นการแข่งอาทิตย์ต่ออาทิตย์เนาะคืออาทิตย์นี้จบปุ๊บอาทิตย์หน้าก็จะเริ่มการแข่งขันใหม่โดยทันที แต่ว่าตอนนี้มันยังมีเซิร์ฟธรรมดาหรือว่าเซิร์ฟปกติอยู่นะครับตอนนี้ที่เพนเล่นอยู่เนี่ยก็คือจะเป็นเซิร์ฟ Play to Earn นะครับก็แบบเป็นเซิร์ฟรายเดือน เน้นแบบเอา NFT ไปวางแล้วก็กดรับ Earn เทา ต่อวันอะไรแบบนี้นะครับ เออนี่และอีกอย่างหนึ่งนะ เขาบอกว่า Miranda's Walk เนี่ยจะสามารถวางในเมืองของเราภายในเดือนนี้แล้วนะคะใครที่มี Miranda's Walk อยู่เนี่ยซื้อมาตั้งแต่ตอนนั้นนะก็แอบเหงาเศร้าส้อย เอามาวางใน Town Star ยังไม่ได้นะครับ และตอนนี้เขาก็มีข่าวออกมาแล้วว่า จะสามารถวางภายในสิ้นเดือนมีนาคมนี้ เมื่อกี้เพนแอบไปดูนะ ราคา Miranda's Walk นี้ก็แอบขึ้นอยู่เหมือนกันนะ ฟลอร์นี้ตอนนี้ที่เพนเช็คดูก็ประมาณ 1.5 Ethereum แล้ว ก่อนข่าวนี้ออกยังประมาณ 1 Ethereum อยู่เลยนะทุกคน เพนว่าน่าจะเกี่ยวแหละ เพราะว่าราคามันก็นิ่งประมาณนี้มาสักพักแล้ว ก็ดีนะถือว่ามีข่าวอัปเดตอะไรเงี้ยกับ Town Star ใครที่เล่นเกม Town Star ก็จะได้คึกคืนนะครับ กลับมาคึกคืนอีกครั้งหนึ่งเนาะอ่ะก็ก่อนจบคลิปนะครับเพนพามาดูเกม Town Star ที่เพนเล่นนิดนึงนะครับ ก็อันนี้เมืองที่เพนเริ่มสร้างเนี่ยก็เริ่มสร้างตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมนะครับสำหรับเดือนนี้คือเซิร์ฟที่เพนเล่นเนี่ยมันจะเป็นเซิร์ฟ Play to Earn 3 นะครับก็คือเซิร์ฟเนี้ยมีระยะเวลาการเล่นถึง 1 เดือนเลย คืออันเนี้ยมันไม่ใช่เซิร์ฟแข่งใช่ไหมถ้าเซิร์ฟแข่งเนี่ยระยะเวลามันจะแค่ 1 อาทิตย์ แต่ว่าอันเนี้ยเป็นเซิร์ฟ Play to Earn ก็คือเวลาเรามี NFT อะไรเงี้ยเราสามารถมาวางได้นะ แล้วพอทำภารกิจต่อวันครบเนี่ยเราจะสามารถกดรับ TownCoin ต่อวันได้นั่นเองนะครับก็เมืองนี้ของเพนนะครับน่ารักน่าชัง คือเราก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรมากมายไงก็แบบสร้างๆนะสร้างมั่วอยู่พอสมควรเลยพื้นที่ว่างเต็มไปหมดนะครับตอนนี้เพนก็มาสร้าง candy นะครับทุกคนก็ปกติสร้างแต่องุ่นไงรอบนี้ก็ลองมาสร้าง candy บ้าง ก็สนุกนะครับมี candy ถึง 4 หลังด้วยกันเพนก็ยังแบบ optimize อะไรไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็แบบเกือบจะไม่รอดเหมือนกันนะครับตอนนี้ก็เก็บเงินได้ 3 ล้านแล้วนะฮะไม่ใช่เงินจริงนะเงินในเกมปัดโธ่ก็เดี๋ยวถ้าเกิดใครจะเล่นเซิร์ฟแข่งนะครับก็เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะมาโผล่ในหน้านี้แหละนะเนี่ยเนี่ยอยู่ในหน้านี้นะครับก็นะตอนนี้มันมี 5 เซิร์ฟเนาะแต่ว่าเป็นเซิร์ฟ Play to Earn ใช่ไหมครับอีกหน่อยมันก็จะมีเซิร์ฟ Weekly Competition เนี่ยมันก็จะมาอยู่ในตรงนี้แหละแล้วเราก็เข้าเซิร์ฟแข่งกดจอยได้เลย ส่วนเรื่องข่าวว่าเซิร์ฟแข่งเนี่ยกลับมาเมื่อไหร่เดี๋ยวไงเพนอัปเดตอีกทีนะครับแต่ว่าตามตารางการ earn เงินเนี่ยก็จะตามนี้เลยเนาะเป็น reward เนาะเพนขอย้ำอีกทีนะว่า reward เนี่ยเขาจะจ่ายให้เราเป็นเหรียญกาล่านะครับแต่ว่าอิงตามราคา USD ตามนี้เนาะที่ 1 ได้ 1,500 USD หรือประมาณ 50,000 บาทนะครับแล้วก็ที่สุดท้ายที่ 1,000 เนี่ยก็จะได้ที่ 20 ดอลลาร์นะครับหรือประมาณ 6-700 บาทเนาะก็ถือว่าน่าสนใจพอสมควรเลยเพราะว่าแบบสายฟรีก็สามารถเล่นได้อะไรประมาณนี้ไม่ต้องจ่ายเงินซื้อ NFT ราคาแพงนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆและเช่นเคย คลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนสุดท้ายเพื่อนๆต้องทำการตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับถ้าหากเพนพูดตกหล่นหรือผิดพลาดตรงไหนสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับขอบพระคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้มากๆเลย เพนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กันด้วยนะ แล้วเจอกันในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับผม